ฟ้าว บัดยามจ่มคือจ่มดีแท้เดียวนี่แหม เฮ้อ
โอ้บักผาก
ไปย่าง
โอ้
เป็น เฮ้ย เว้ามาแล้วโมโห ทุกมื้อนี่แม่เฒ่าเป็นหยังคือใส่แต่ลูกเขยแท้ ใส่แล้วบ่เบิ่ง ว่ารถอีแต๊กๆเนี่ยมันเพบ่หรือมันมีน้ำมันบ่มีตั้งแต่บอกผ่านซื่อๆ เฮ้ย เว้ามาแล้วกลุ้มใจเด้ อ้าย เฮ้ย
โอ้ยจักสร้างหยังเนาะ เทิงกินเหล้าจังแม่นเพิ่นสร้างคัก
อิหยังล่ะแม่ใหญ่
เข้าก็แล้วแล้วนั่นเห็นอยู่บ่ หาอัน เอารถเอาหยังมาไถนั่นแหมปลูก ผักบัวผักชีกินตัวคนโบราณ
เจ้าฮู้อยู่บ่เจ้าฮู้อยู่บ่ว่ารถนั่นมันบ่มีน้ำมันน้ำมันเครื่องมันก็บกเจ้าคือบ่ให้เงินข่อยไปซื้อแหน่สิเฮ็ดจั่งใด
ฮะ เอาไผสิฮู้นำมึงเลยว่ามันหมด โอ
ก็ข่อยบอกว่าให้แบ่งแหน่แบ่งแหน่พอได้บำรุงใส่รถใส่หยังมาตายพริกอันนี้ขายเขาก็ใช้ผู้เดียวจนเบิด
้ เฮ้ย จะแม่นล้ำเลิกขึ้นหมดเนาะ
โอ้ย โอ้
เงินส่วนตัวนี่บ่เหลือนี่บ่จักหน่อยนั่น
บ่
โว้ย จักอยู่
สิเฮ็ดจั่งใดบาดสิเฮ็ดจั่งใด
อ่ะไปจังไดก็เฮ็ดติล่ะว่าตั้งแต่มันปีนขึ้น มึงฮู้อยู่บ่ มันพลิกขึ้นปีนขึ้นใส่สมองใส่ปัญญาเจ้าของติล่ะ
แน่ใจนะว่าจะให้ข่อยเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด
อ่ะ เฮ็ดจังไดก็ได้แต่ว่าพอมันได้โบกแหม อยู่ไปโดนมันกะลากะสวย
เออกะซั่นท่าอยู่นี่เขาเดียว
อ่ะ
ซอยกันท่าอยู่นี่เขาเดียว
อ่ะเฮ็ดแบบใดเนาะบัดนี้
เออเจ้าท่าอยู่นี่เขาเดียว
มันสิเฮ็ดจังไดวะบัด โอ้ย กูเหรองึดมันหลาย มึงสิฟ้าวมาก็ฟ้าวมาเด้อมึงเฮ็ดหยังอยู่หั่นบักสันดานเนี่ย หึ
โอ้ย มา
มึงสิเฮ็ดจังได
หันหลังมา
เอา
เอา
แล้วกูละตัวละบอกให้มึงไปไถมึงก็สิเอามาใส่ให้กูเฮ็ดหยัง
เออเจ้าก็ซอยกันเจ้าหูบ่
โอ้บักอันนี้บัก
เจ้าซอยกัน
บักสมอง
ฟ้าว บัดยามจ่มคือจ่มดีแท้เดียวนี่แหม เฮ้อ
โอ้บักผาก
ไปย่าง
โอ้
เป็นจั่งใดบาดนี่เป็นจั่งใดเจ้าหูบ่บาดนี่
โอ้ โอ้บักผากมึงจะเอาจังไดกับกู ฮะมึงจะเอาจังไดกับกูบักผากเนี่ยนี่ ผาก กูจะเอาให้มันบ่ได้เกิดมึงก็นะ ฮะ มึงฮู้อยู่บ่ว่ากูนี่เป็นไผกูนี่แม่เฒ่ามึงคักๆไหน มึงสิมาเล่นอีหยังกับแม่เฒ่ามึงบ่อยู่บ่เซาเดี๋ยวบักผากยำนี่ เฮ้ย กูจะมาเปิดมันไหน เอาอันนี้ฟาดเอาหัวมันอยู่ทางงอนนั่นซะบ่หือ เฮ้ยมันตายไปมันแล้ว